สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ 8 พฤษภาคม 2567 มานำเสนอครับ ซ่านักก็ส่งกลับคุก จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ เสือกเพื่อชาติ หรือเรียกว่ากระสัน สถาปนาอำนาจเหนือรัฐบาลให้ตัวเอง ก็คงไม่ผิดทั้งสองอย่างแหละน่า ก็ใครซะอีกล่ะ ถ้าไม่ใช่ก้อนกรวดในรองเท้าที่ชื่อทักษิณ เมื่อวาน 7 พฤษภาคม 67 ข่าวว่อนไปหมด ความจริงผมดูจากรายการสุทธิชัยไลฟ์ของคุณสุทธิชัยหยุ่น ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้ว คือสำนักข่าว VOA Burmese Voice of America ภาคภาษาพม่า เขาเผยแพร่ข่าวภาพ ทักษิณพบผู้นำกลุ่มกองกำลังชนกลุ่มน้อยในพม่าหลายกลุ่ม เมื่อเดือนมีนาถึงเมษา เช่นกองกำลังฉาน State Army SSA ของเจ้ายอดศึก กะเหรี่ยง Nation Union KNU กะชิน Nation Organization KNO และอีกหลายกลุ่ม รวมถึงรัฐบาลพลัดถิ่นของนางองซานซูจี National Unity Government เพื่อพูดคุยถึงปัญหาที่นำไปสู่การสู้รบกันในพม่าตอนนี้ เท่าที่ฟังจากคุณสุทธิชัย ซึ่งเขามีแหล่งข่าวและเอกสารอ้างอิงว่า การพบกันครั้งนี้ไม่ใช่กองกำลังชนกลุ่มน้อยต่างๆในพม่ามาขอพบทักษิณ หากแต่ทักษิณเป็นฝ่ายขอพบ โดยให้คนไปติดต่อเชิญกองกำลังต่างๆเหล่านั้นให้มาพบกันที่เชียงใหม่ ก็ช่วงสงกรานต์ที่เขาเดินทางลงไปนั่นแหละ พวกกองกำลังชนกลุ่มน้อยก็มาพบแบบงงๆ ที่งงกันกว่านั้น คือทักษิณร่างหนังสือเตรียมไว้พร้อม เพื่อให้ผู้นำกองกำลังชนกลุ่มน้อยเซ็นมอบอำนาจ ให้เขาเป็น mediator คือมอบให้เขาเป็นตัวกลางทำหน้าที่เจรจาสันติภาพกับฝ่ายต่างๆในพม่าประมาณนั้น เมื่อวานเจียวกันแต่เช้าเคล้าฝนร้อน นักข่าวจี้ถามทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศแกะกล่อง มาริศเสหี่ยมพงศ์ ก็มาดูรูปมวยรัฐมนตรีต่างประเทศ จากคำตอบกันสักนิด ว่านี่คือรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศไทยหรือรัฐมนตรีต่างประเทศของทักษิณ นักข่าว ในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศ ท่านทราบและตรวจสอบเรื่องนี้หรือยัง มาริศ ผมเองก็ทราบข่าวมาเช่นกัน ต้องยอมรับว่า นายทักษิณเป็นคนที่กว้างขวางและมีเพื่อนฝูงมาก ทางเมียนมาคงเห็นว่านายทักษิณจะสามารถช่วยได้ คงเป็นเรื่องที่ทางเมียนมาคุยกับนายทักษิณไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไทย อย่างที่ผมบอกไปว่าเพิ่งจะทราบเรื่องดังกล่าว ใครที่ช่วยอะไรได้ก็ควรจะช่วย และไม่จำเป็นต้องทำการอย่างเป็นทางการ อีกทั้งทางการเมียนมา รัฐบาลชนกลุ่มน้อย ขอให้นายทักษิณมาช่วยก็เป็นเรื่องของเขา นักข่าว แนวทางที่นายทักษิณไปช่วย ตรงกับแนวทางกระทรวงการต่างประเทศหรือไม่ มาริศ การดำเนินการตรงนี้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับรัฐบาล เป็นเรื่องที่ทางเมียนมาไปว่ากันเอง ถือเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะไปปรึกษาหารือกับใคร ย้ำว่าไม่เกี่ยวกับรัฐบาล ในส่วนของรัฐบาลก็ดำเนินการในส่วนของเราร่วมกับอาเซียน ขณะเดียวกัน ในการช่วยเหลือสิทธิมนุษยธรรมไทยก็ดำเนินการต่อไปภายใต้กรอบของอาเซียน หลับตาย้อนยุคนางเอกนิยายบุพเพสันนิวาสฟังก็จะเห็นภาพ ปีพ.ศ. 2537 ประเทศไทยยุคชวนหลีกภัยเป็นนายก รัฐมนตรีต่างประเทศขณะนั้น ชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจากพรรคพลังธรรมของพลตรีจำลอง รุ่นใหม่ไฟแรง กระทรวงบัวแก้วคนหนึ่ง หน่วยก้านเตะตารัฐมนตรีต่างประเทศทักษิณมาก คนนั้นก็คือมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศวันนี้นั่นเอง ทักษิณไม่รีรอที่จะดึงตัวมาริศมาเป็นทีมงานหน้าห้องรัฐมนตรีในทันที ปี 2544 ทักษิณตั้งพรรคไทยรักไทย ชนะเลือกตั้ง ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี มาริศก็ไม่ต่างราชรถมาเกย ทักษิณเรียกตัวจากกระทรวงการต่างประเทศมาเป็นทีมงานหน้าห้องนายกที่ทำเนียบรัฐบาลในบัดดล ทำหน้าที่ทั้งที่ปรึกษาทั้งประสานงานด้านต่างประเทศ จนเป็นเงาตามตัวไปทุกที่ โดยเฉพาะการเดินทางไปราชการงานต่างประเทศ จนได้ชื่อมือขวาทักษิณผดุงมือซ้ายทักษิณมาริศ 19 กันยา 49 บิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ชิงยึดอำนาจทักษิณ ก่อนทักษิณจะปลดบิ๊กบังจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก หนึ่งในทีมงานอยู่กับทักษิณตอนตกเก้าอี้ขณะประชุมที่ UN ก็มาริศรัฐมนตรีต่างประเทศคนนี้ขณะนี้ ฉะนั้นไม่แปลก ในกรณีขี้กลากลามเมือง ที่รัฐมนตรีต่างประเทศจะตอบลักษณะทูตประจำตัวทักษิณ ในเมื่อท่านบอกว่าเพิ่งทราบเรื่อง กับเรื่องละเอียดอ่อนซ่อนเล่มีผลกระทบต่อประเทศโดยตรงเช่นนี้ ท่านรัฐมนตรีจะตอบแบบอมภูมิไปก่อน คนฟังก็ยังเข้าใจว่าท่านมีภูมิ แต่การตอบด้วยการแสดงความคิดเห็นเช่นนี้ ท่านไม่คิดหรือว่าการพูดเพื่อเข้าตาทักษิณแต่ไม่เข้าหูประชาคมโลก อย่างไหนเป็นผลบวกผลลบกับประเทศ ทางเมียนมาคงเห็นว่านายกทักษิณจะสามารถช่วยได้ คงเป็นเรื่องที่ทางเมียนมาคุยกับนายทักษิณ นี่ถ้าเป็นสนามรบ การประเมินสถานการณ์ฝ่ายตรงข้ามแบบนี้ มันบ่งถึงไม่มีข้อมูลแท้จริง แล้วสรุปสั่งลุย ฟังนะครับท่าน คำว่าเมียนมากับกองกำลังติดอาวุธชนกลุ่มน้อยเนี่ย ตามนัยยะท่านพูดกับความเป็นจริงที่เป็น มันคนละเรื่องกันนะครับ การที่รัฐมนตรีต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยบอกว่า ทางเมียนมาคงเห็นว่านายทักษิณจะสามารถช่วยได้ คงเป็นเรื่องที่ทางเมียนมาคุยกับนายทักษิณก็ดี ฝ่ายไหนมาขอให้นายทักษิณช่วยเป็นเรื่องของเขา ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไปว่ากันเอง ต่างๆเหล่านั้นก็ดี ระวังนะครับ ปากพาซวยได้ง่ายๆ ตัวท่านไม่ซวยหรอก ประเทศต่างหากจะซวย สังคมโลกฟังแล้วจะสับสน ตกลงประเทศไทยมีนโยบายอย่างไรกรณีพม่า จะเชื่อใครฟังใคร ฟังรัฐบาลเศรษฐาหรือต้องฟังต้องเชื่อ ทักษิณผู้มีอำนาจสั่งการรัฐบาลเศรษฐา ท่านรัฐมนตรีมาริศต้องทำความเข้าใจให้ชัดเป็นเบื้องต้นนะครับว่า ทักษิณขณะนี้อยู่ในฐานะนักโทษที่ถูกคุมประพฤติ เศรษฐาเพื่อไทยเป็นพรรคเป็นนายกในคอกนักโทษที่ยังอยู่ระหว่างถูกคุมประพฤติ นั่นเฉพาะพรรคเฉพาะคน แต่นายกรัฐมนตรีในความเป็นรัฐบาลประเทศไทย จะแสดงให้เห็นว่าเป็นรัฐบาลนักโทษครอบงำแบบนี้ไม่ได้ การแสดงความเห็นเชิงยอมรับสนับสนุนบทบาททักษิณที่เข้าไปยุ่มย่ามกิจการภายในพม่า ทำนอง ผมเปล่ารู้ ผมเปล่าสนับสนุน แล้วคิดว่าสังคมอาเซียนสังคมโลกเขาจะเชื่องั้นหรือ ในทางพฤตินัยเขารู้เขาเข้าใจกันทั้งโลก ว่ารัฐบาลไทยวันนี้ประหนึ่งบริษัทของทักษิณโดยทักษิณเพื่อทักษิณ และทักษิณกำลังพยายามกลบบทนักโทษโกงบ้านกินเมือง ด้วยการสร้างบทพระเอกให้ตัวเอง ด้วยการเข้าไปแส่ในปัญหาพม่า หวังเป็นท้าวมาลีวราชไปเชื่อมจิตกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆให้เกิดสันติภาพ จะได้เป็นเหมือนเนลสันเมเดลากับเขามั่ง คงนึกว่าง่ายเหมือนตอนเป็นนายกปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำให้พม่า 4,000 ล้าน เพื่อซื้ออุปกรณ์โทรคมนาคมจากชินแซทเทลไลท์บริษัทในเครือตัวเองกระมัง อย่าเชียวนะ เรื่องในพม่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเหมือนก่อนๆ มันเป็นพื้นที่ยืมเล่นของชาติมหาอำนาจในสงครามชิงความเป็นเจ้าโลกสู่ศตวรรษที่ 21 ไปแล้ว ไทยเราดูแต่ตามืออย่าต้องของจะเสียเข้าใจไหม ทั้งสหรัฐทั้งรัสเซียทั้งอังกฤษทั้งจีน เขากำลังเล่นหมากรุกชิงแดนทางยุทธศาสตร์กันอยู่ เราเป็นไทยมุงอยู่วงนอกอย่างที่เป็นนะดีแล้ว ผู้คุมประพฤติกรมราชทัณฑ์อยู่ไหน เพราะพันกล้วยเพลินหรือเปล่า ทำไมปล่อยนักโทษคุมประพฤติให้เพ่นพ่านไปหาเหาใส่หัวประเทศแบบนี้ ไปดูสิ เงื่อนไข8ข้อมีว่าไง เพ่นพ่านนักแล้วก็เอากลับไปขังคุกชั้น 14 ตามเดิมเสียดีไหม คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ